มือกันก็คือห้ามพกปืนมีแล้วก็ เจรจากันก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนแต่เราเห็นในสงครามโซเชียลมันน่ากลัวแค่นั้นเองแหละ เรื่องจริงแล้วไม่ได้มีอะไรเลยนะครับสงบ ธง ไทยเรา แต่ว่าไม่ได้อยู่บนยอดเขาพระวิหารเหมือน สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วที่ผมเคยเห็นนะครับ สร้างมีเครนไม่ได้ด้วย เออ คงจะทำบูรณะอะไรสักอย่างแล้วมั้ง หมดแล้ว วันนี้คือผมพลาดนะครับผมลืมขาตั้งกล้องไว้ที่บ้าน <laughs> ไม่ได้เอาขึ้นรถ ก็ลำบากหน่อยที่จะถ่ายเลนระยะเนี่ย นู่นธงชาติกัมพูชา ปัจจุบันนี้นะครับที่เราขึ้นมาถึงผาหมออีแดงเนี่ย เราไม่มีสิทธิ์ที่จะข้ามไปดู ปราสาทเขาพระวิพระวิหารเหมือนเมื่อก่อนได้แล้วนะ เนี่ยมาถึงเราก็ได้แค่มอง ข้าม ไปดูสิ่งที่ครั้งหนึ่งเนี่ย ประเทศไทยเราเคยได้ครอบครองนะครับ มันเห็นไหม เนี่ย ต้องมองผ่านเลนเท่านั้น แต่ผมยังถือว่าโชคดีนะผมเคยไปน่าจะประมาณ สองถึงสาม ครั้งนี่แหละนั่นก็ตอนเด็กๆนะครับสามสิบกว่าปีแล้ว ตอนนี้มาถึงก็ คิดถึงแบบเอ้ยครั้งหนึ่งที่เราเคยเดินข้ามไปแต่เราก็ข้ามไปอีกไม่ได้แล้วแต่มันข้ามไม่ได้ครับแต่ต้อง คือไม่ใช่ช่องช่องทางเหมือนเดิมอะที่ข้ามจากฝั่งไทยเราซึ่งเราก็ใช้เวลาเดินไปแป๊บเดียวเราก็ถึงละแต่ตอนนี้มันต้องข้ามไปที่ ฝั่งกัมพูชาแล้วก็แบบระยะเวลาในการข้ามเน่ะ ก็ใช้เวลาเยอะ ซึ่งทางขึ้นน่ะมันไม่ได้สะดวกสบายเหมือนบ้านเรา นะครับไม่ใช่ของเรานะครับแต่ว่า <laughs> ทางขึ้นบ้านเราสะดวกสบายแต่ฝั่งที่เป็นเจ้าของเนี่ย ทางขึ้นแทบจะไม่มีเลยนะครับ เงียบเหงาซบเซาเลย แล้วผมเห็นมันมีแบบ การทำงานด้วยนะเนี่ย เฮ้ยมันมีมีเครนอะไรขึ้นมาทำงานขนาดนี้เหรอ คนดู ครับ โอ้โห เนี่ยคิดถึงครั้งก่อนครับดู ร่องรอยปราสาท โอ้นะครับทางเดินขึ้นไปคือมันสวยงามมากจริงๆครับ ถ้าอยู่ฝั่งบ้านเราเนี่ยคงได้รับการบูรณะที่แบบ โอ้แบบสวยงามอลังการอะ แต่นี่มันไม่ใช่ แต่อยู่คนไหนก็แล้วแต่เลยครับเรา ชื่นชมในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม นะครับแต่วันนี้ยังไม่เห็นคนเดินเลยนะ เนี่ยดู มันจะมีที่เขา อ๋อนี่ครับ มีการสร้างมีเครนไม่ได้ด้วย เออ คงจะทำบูรณะอะไรสักอย่างแล้วมั้ง อ๋อหมดแล้ว วันนี้คือผมพลาดนะครับผมลืมขาตั้งกล้องไว้ที่บ้าน <laughs> ไม่ได้เอาขึ้นรถ ก็ลำบากหน่อยที่จะถ่ายเลนระยะเนี่ย นู่นธงชาติกัมพูชาแล้วก็มีธงชาติอะไรบ้างก็ไม่รู้ ส่วนธงชาติไทยเราอยู่นี่ครับ สถานการณ์ชายแดนนะครับมันไม่ได้แบบ น่าตึงเครียดหรือว่าน่ากลัวเหมือนที่เราเห็นกันใน อ๋อหนูเป็นเต็นท์เป็นอะไรที่พักด้วยเหมือนในโซเชียลนะครับมันคนละเรื่องกันนะเพราะว่าทหารนี้เขาก็ทำงานตามปกติ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนยิ่ง ยิ่งแบบโหน่ากลัวกว่านี้นะครับทหารทั้งสองฝ่ายถือปืนใส่กันเลยนะแต่ทุกวันนี้ไม่มีนะครับเพราะว่า แนวชายแดนเนี่ย คือขอความร่วมมือกันก็คือห้ามพกปืนมีแล้วก็ เจรจากันก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนแต่เราเห็นในสงครามโซเชียลมันน่ากลัวแค่นั้นเองแหละ เรื่องจริงแล้วไม่ได้มีอะไรเลยนะครับสงบ ธง ไทยเรา แต่ว่าไม่ได้อยู่บนยอดเขาพระวิหารเหมือน สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วที่ผมเคยเห็นนะครับ ครั้งนี้ที่มานะครับเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงก็คือเนี่ยณจุดเนี้ย เราอยู่ตรงหน้าผาพอดีนะครับแล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงคือตรงนี้ เริ่มมีแบบ เอ่อเป็นเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับว่า เป็นอะไรกันแน่เป็นบ้านเรือนชาวบ้านหรือว่าของทหาร ฝั่งของกัมพูชานะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ ผามออีแดง วันที่สิบ เอ็ด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างล่างจะมี ผู้คนอยู่ไหมนี่ อืม แล้วก็มีแอ่งน้ำด้วยนะ ลืมขาตั้งกล้องมาวันนี้โอ้โหลำบากหน่อยนะครับ ยังมีพวกแอ่งนงแอ่งน้ำอะไรพวกนี้ด้วยนะ เมื่อก่อนนะครั้งครั้งนี้ล่าสุดปีที่แล้วมั้งที่มามันผมยังไม่เห็นมีแบบ ไอ้นี่เลยนะที่ว่าเป็นเป็นเป็นเนี่ย เป็นสิ่งปลูกสร้างอะแต่ว่าพวกแอ่งน้ำอะไรพวกเนี้ย เขาก็จะมีเขาอยู่ตลอดแหละ โอ้ นี่ โอ้ โหนะแบบ น้ำอุดมสมบูรณ์เลยนะใสเลย ก็มองไปไกลๆนู้น โอ้มองเลยโอ้ ภาพอาจจะไม่อันนี้นะทุกคนลืมขาตั้งกล้อง อือหือ เป็นแอ่งน้ำเหมือนเดิมนะครับ มีกันแต่ว่า นู่นฝั่งนู้นตรงนู้น อ๋อเริ่มมีบ้านแล้วเราอยากจะมีแบบ รูปให้เปรียบเทียบให้ดูกันก่อน เนี่ยนู่นนะเห็นไหมครับมันเริ่มมีเยอะแล้วอะ เริ่มมาอยู่กันเยอะแล้วอะ อืม เดี๋ยวผมให้ดูแบบ ระยะความสูงต่ำของเขากับของเรานะครับ ว่ามันเป็นยังไงกัน เนี่ยครับที่เรายืนอยู่นะครับ เราอยู่ตรงหน้าผาตรงนี้เนี่ย แล้วข้างล่างก็ เป็นเขตชายแดนกัมพูชาละ เนี่ย เออเนี่ยที่ให้ดูนะครับนู่น
ดูป่ากล้วยเยอะเลยนะเนี่ย
มันคนละนี่กันเลยนะ เนี่ยที่จุดที่ตะกี้ที่ผมซูมให้ดู
เขามีทางลาดยางด้วยเนี่ยมาบอก
นี่ มันอยู่กันคนละแบบเนี่ยครับคนละระดับ กันเลยนะเนี่ย คือ ด้วยสมรภูมิอะมันคนละชั้นกันเลยนะ <laughs> มันเหนือกันมากเลย ลุ้นหมอกวันนี้ไม่มาเลย ตะวันขึ้นแล้ว
อืม เออ
โอ้โหแม่เจ้า คือมาทำอะไรเนี่ยใครเชิญมึงมาเนี่ยฮะ แม่งงนเฉย
มันไม่กลัวเลยเหรอ
จะกลัวได้ไงมีแต่เราดีจะกลัวมัน
ไม่กลัว ไม่กลัวตกเลยเหรอ
อืมดูดูไปมองมองอะไรมองมองชายแดนเหรอ
อืม
มองเพื่อนบ้านเหรอครับ
ฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง
อืมอันนี้เพจมองเพื่อนบ้านของจริงครับ
อืม
นี่ครับเราจะเห็นว่าตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ไอ้หน้าผาตรงที่เราอยู่เนี่ย เขาก็จะวางลวดหนาม ป้องกัน การ ปีนขึ้นมาของเพื่อนบ้านของเรา นี่ อืม นี่ครับตลอดชายแดนที่เรามองเห็นฝั่งนู้นนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย
และยามและยามใส่แล้ว
นี่คือประเทศกัมพูชา